อืม เนยมันฉ่ำมากสุดๆอ่ะอันเนี้ย
วันนี้นะคะมาต่อคิวชิโอะปังในตำนานค่ะ Loafy Co เบเกอรี่นะอยู่ที่ดาดฟ้าลาซานจริงๆน้องอะมารอบบ่ายสองคือเขาจะเปิดให้ต่อคิวบ่ายสองแต่เรามาถึงประมาณบ่ายสองสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นก็เลยได้คิวสามสิบเอ็ดคนมาต่อเยอะมากเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะทันซื้อชิโอะปังหรือเปล่า
A few moments later.
ได้มาแล้วนะคะ อันนี้น้องได้แบบ plain นะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นแบบสตรอเบอรี่ จะบอกว่าต่อไปทั้งหมด สอง รอบ เพราะว่าตอนแรกชิโอปังหมด แล้วพี่น้องเขาบอกว่าให้รอแป๊บหนึ่งอยู่ดีชิโอปังก็มาภายใน ห้า นาที ก็เลยต้องต่อคิวใหม่นะคะ คือสู้มากจริงๆ แบบเพื่อชิโอปัง เดี๋ยวมาชิมกัน
ชิมเลย อืม อืมเนยมันฉ่ำมากสุดๆอ่ะอันเนี้ย คืออันเนี้ยนะคะ ขนมปังเขาจะนุ่มๆใช่ไหมแต่ว่าฐานข้างล่างอ่ะมันจะกรอบๆรสเกลือค่อนข้างชัดนะสำหรับน้องคือเค็มเลยอ่ะแล้วก็เนยแบบฉ่ำมากคือถ้าเกิดใครชอบแบบแนวเนยฉ่ำๆอันเนี้ยน่าจะถูกใจ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ร้อนแล้วอ่ะถ้าไป reheat น่าจะอร่อยขึ้น ส่วนอันนี้นะคะเป็นชิโอปังสตรอเบอรี่ชิ้นนี้นะร้อยหกสิบส่วนชิโอปังธรรมดานะชิ้นละหกสิบห้านี่เดี๋ยวมาชิมกันเลย
อืม
ครีมคืออร่อยเลยนะ แล้วก็กินกับสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆ หวานๆ แต่ว่าโดยรวม overall มันก็จะมีความแบบเค็มนำอยู่ดี แล้วก็แอบมันนิดนึง <laughs> ให้ดูความมัน <laughs> ชิโอปังนะคะ ร้าน Loafy and Co จะอยู่ที่ชั้น สอง ดาดฟ้าลาซานเกิดใครชอบแนวแบบเนยฉ่ำๆ น่าจะชอบมาลองกันได้
รอบลงชิโอปังนะคะ เขาจะมีทั้งหมด สาม รอบนะ คือ สิบเอ็ด โมง บ่ายสองครึ่ง แล้วก็บ่ายสี่ครึ่ง เหมือนเขาจะเปิดให้เข้าคิวก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะแบบรีบซื้อรีบไป เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบมาเร็วๆหน่อย